อ่ะปิดเลยเคลียร์หน้าบ้านเลยเคลียร์หน้าบ้านขาดเลย
ฮีทลงไปขวาล่าง
ปล่อยเขาเลยปล่อยเราปิดหน้าบ้านเลยปิดหน้าบ้านเลย
เอ๊ะชูล่าในนี้หายไปไหนวะ
ฮีทอยู่ล่างเยอะนะ
อ่ะปิดหน้าบ้านปิดหน้าบ้านเลย
ระวังมันขึ้นมา
ชูล่าไล่เก็บเลยชูล่าไล่เก็บคนอื่น damage ใกล้มาหน้าบ้านมา พายุไว้ครับพายุไว้พายุไว้พายุไว้พายุจุดเกิดไว้จุดเกิดไว้ใจเย็นใจเย็น นั่นแหละ ลี
ว่า
ลีเล่นเมนเทลฟอร์จกันหน่อยดิ
ไงช่วยเขาอยู่ด้านขวา
สวย
ดูดิบีวิงไหมบีวิงไหมบีวิงไหม
เบิร์ดเอาเบิร์ดมิตี้นี่หว่าโอเค
เฮ้ยในดงในดง
ตายแล้ว
สบายสบายเพราะเกตมันใกล้อย่างนี้เรา มันหลุดก็ทำอะไรไม่ได้มีเกตไง อะไรสวยสบายอย่างนี้เล่นง่ายอย่างเงี้ย
บีวิงไปแล้วชาโด
มันโดดได้แค่ซ้ายขวาแค่นั้นแหละ ไม่ต้องซ่อมหินสีดอกซ่อมหินสีมันก็ต่อยแตกหมดพวกเนี้ย
อ่ะซ่อมหินสีหน่อย
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ทูล่ามันโดดไปต่อยหมดแหละเปลืองเอาเปล่า มันไปไหนได้เกตอยู่ตรงนี้ไง
ขุดก่อนขุดก่อน
จริงๆเราไม่ควรซ่อมหินสีเราเบล
ทำไมอ่ะ
มันซ่อมแล้วเราถอยไปทางนู้นอ่ะแล้วให้เด็กวัดเข้ามาไม่งั้นเราปิดหน้าบ้านอย่างนี้
ถอยทางไหน
บีวิง
ถอยไป กันหินสีหรืออะไรข้างในอ่ะ
ก็มันก็เด็กวัดหน้าบ้านไง เนี่ยเด็กวัดเติมเนี่ยเด็กวัดชนเขาเนี่ยเด็กวัดชนนู่น
เราเปิดหน้าบ้านแม่
สวนโอบีรอยอนโอบีโอบีในดง
เนี่ยดีเอาเอาในมาเฟียให้ลงก่อนเถอะถอยไปให้เขาอะในดงเนี่ย
ในดงในดงในดง
ในดงเนี่ยเนี่ยแลนน้ำแลนน้ำตาย
แล้ว
ขุดหน่อยดีในดง
สาม
มันมีเกตทำอะไรไม่ได้หรอก โดดไปเถอะเดี๋ยวฆ่าเด็กวัดหน้าบ้านอะ
สามตัว
วัดเข้าเยอะเลย
เดี๋ยววัดเติมเยอะเดี๋ยววัดเติมเยอะ
เหี้ยตาย
ผมดูหลังให้
เนี่ยไหนมาเฟียเนี่ย
เนี่ยพี่เบิร์ดยืนข้างผมเลยนะ
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้พายุไว้พายุไว้ ต่อยแรกเลยต่อยแรกเลย หน้าชอบต่อยทิ้งเลยวัดใจเลย มันโดนบัตรยัดอยู่มันต่อยไม่ได้หรอก
ต่อยไม่ได้เข้าไม่ถึง
เอาอยู่ damage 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 ก่อนอยู่ damage ก่อนอยู่ damage ก่อนต่อยเอาต่อย
มันงับติดดีเลย
โอเค
เอ้าแตกว่า
รู้มันโยง
อ้ำขุดมัน
โอ้ยไม่ต้องเข้าไปแม่งล่อไป
พี่เคได้จอดเด็ดป่ะ
บ้าน10 10 บวก
มันจะล่อเข้าไปหาชูล่าเป็นดงข้างใน
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ในสอง
ล่อก็ล่อเนี่ยพ่นอยู่ตรงนี้กัน
เออพ่นมาพ่นข้ามไปอ่ะ
ขุดอยู่
เข้ามา
ระเบิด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 
สวยกุมาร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 บาเลียหน่อยบาเลียหน่อยสวยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วสบายในคุณเนี่ย
เอออ้าม
เอาดิเอาดิอ้ามแลนสวยถอยหลังสองช่องสวยอ้ามสวยไม่มีหรอกไม่ตายหรอกพายุพายุพายุขึ้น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 สวยอ้ามสวย
เฮ้ยชาโดชาโดขุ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 ดโดนใบแล้วโดนหลับด้วย
อย่างเงี้ยมันโดนใบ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 
แมงดา
โดนหลับด้วย
ตีบ้ากินหน่อย
โดนหลับโดนหลับโดนหลับ
หลับอยู่ครับหลับอยู่โดนใบ6 วิ 5 วิ 4 วิ 3 วิ
หายแล้ว
2 วิ 1กี่แล้วครับ
สวยอ้ำสวย
มีตัวหนึ่งซ้ายมีตัวหนึ่ง
เคลียร์ข้างในเคลียร์หมดยัง
ตะเบิร์ดขอเคลือบตัว
ในดง
แปลงร่างหน่อยครับ
เอ๊ะโอ้
แปลงร่างแจ็คอะครับขอบคุณครับ
ไม่ในรูมันตายหมดยังพวกนินจาเลยนะ
มันโดดหนีเข้าไปข้างใน
ใส่กันฟอสด้วย
ใส่กันฟอสด้วยนะ
มันอยู่หินไหน1112
หินขวาหินขวา
12เหรอ
จะดันไปเหยียบไหมล่ะแล้ว
22 22ก็มีนะ
ซ้ายมี2ตัว
ไปเคลียร์หินขวาก่อนเร็วมาลงมาลงมาเลยลงมาเลยลงไปตบมาเลย
เดี๋ยวหน้าบ้าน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 เดี๋ยววัดเข้านะ
หน้าบ้านทิ้งเลยหน้าบ้านทิ้งเข้าไปก่อน
โอ้ยโดนนี่
ต่อยแล้ว
เอาไง
โดนไรโดบัวเลย
ป่าไม่มีนี่
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปช่วยไปเคลียร์ช่วยไปเคลียร์ช่วยหน้าบ้านไปเร็วไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งกดไปวิ่งแปดอันเลยกดไปวิ่งแปดอันเลย
เร็วออกมาหน่อยเร็ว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 ออกมาเร็ว
กดไปวิ่งแปดอันเลยกดไปวิ่งแปดอันให้วิ่งเร็ว8 เท่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขยับมาขยับมาอ้อม
ไม่หมดเดี๋ยววะด้านซ้าย
เลือด200,000นะตอนเนี้ยมึงมาดิก็มาดิครับ
ซ้ายหมดยังซ้ายหมดยัง
ตัวอะไรวะเนี่ย
ในดง
ผมเห็นหุ่นกูมารทองแล้วผม
ไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อนไปเอาซ้ายก่อนไปเดินไปซ้ายเดิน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 
มันโยงแล้วเหรอ
หลังหลังข้างหลัง
เข้าไปรับแล้วเข้าไปรับแล้วโอเค
มันขุดอยู่มันโยงอยู่ไงเรา
มาแล้วหน้าบ้านอ่ะ
เข้าไปรับแล้ว
ต่อยแล้ว
ต่อยให้
โอ้ระเบิด
ไม่มีนะไม่มีนะหน้าบ้าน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 เลย
ยี่บีวีไงศาสตร์
ยิงมันยิงมัน
มันไปผิด
เข้าไปรับให้หน้าบ้าน
ผมไปไว้พี่เค
เขาไปรับให้หน้าบ้านอยู่เขาไปรับให้หน้าบ้านอยู่โอ้โหไข่ไทเกอร์วะ
แต่มาปิดหน้าบ้านปิดหน้าบ้าน
เฮ้ยฟันหลอเหลือสองซี่เอง
แป๊บนึงครับไล่ก่อน
โอ้
เต็ม
กันน่าเกลียดไปได้มาก
ไล่เมโลดี้นะ
อืม
หน้าบ้านหน้าบ้านได้ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฟัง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 ผมฟัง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 ฟังมินสีฟังมินสีฟังมินสีแล้วไปกดธงนี้กดธงกดธงกดธง21หมดเลยไปรวม21หมดเลย ไม่แต่ถ้าเป็นสีถ้าสีเด็กกดตรงกันตรง21เนี่ย มากดมารอ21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 
ซ่อมแป๊บหนึ่งมันมีชูล่าอยู่หินสีซ้าย แป๊บหนึ่งนะ
เนี่ยเดี๋ยวกำลังซ่อมอยู่พี่กำลังซ่อมอยู่
มีชูล่าอยู่ครับ
เลย21ไปแล้วเนี่ย
ทางซ้ายหินสีซ้ายอ่ะ
แต่แล้วซ่อมเลยครับซ่อมเลย
อ่ะถอยไปกัน21
21อยู่นี่ไหมครับ
21 21 21 21
ตรง21อ่ะเนี่ยตรงนี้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 เนี่ย
เดี๋ยววัดมาแล้ว
ไหนอ่ะ
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละชนตรงนี้แหละ
อ้าวถูกทำลายแล้ว
ฟันหล่อมันหายไปแล้วอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว ไปกัน22ไม่พี่เค21เกตหินมันแตก
มันไม่มีหินอยู่แล้วสองฝั่งอ่ะ1 2 1 1กับ1 2มันไม่มีหิน มันไม่มีหินเลย คราวนี้ต้องกัน
ได้ตามไปช่วยพี่
ได้ตามไปช่วยใช่
เฮ้ยมีคนมาบอกนะอะไร ห้าคน
โอ้เฮลกูไม่ตายบ้ามันเล่นยังไงชูล่า
ฟังขยับมาขยับมาขยับมาขยับ21เดินมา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 เล่น
เด็กวัดเข้าหน้าบ้านแล้ว
เข้ามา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  ชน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 เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย ขยับไปขยับไปขวาขยับไปขวาขยับไปขวา ไปโซนเนี่ยขยับไปขวาไปขวา
ป่ามีดสุดยอด
ขวาหมดยังขวาหมดยังไอ้หมดไอ้หมดไอ้มันอะเคลียร์หมดแลนด้วยแลนด้วย เขากัดนำนะพยายามใส่อะ ปัดไปปัดไปปัดไป
หมดปะหมดปะหมดปะ
พอ
เหลืออยู่
ตัวหนึ่งโอ้โห
กลับมากลับมากลับมามันจะโยกไป21มันจะโยก พี่เคไปพ่นเลย
หายไปกันหายไปไม่เจอ แม่หาป้ามึงเหรอ
โอเคโอเคซันอยู่นี่สวยซันอยู่นี่สวย
เป็นเบสก่อนนะ เบสไม่กูหายเบสไม่เจอว่ะตอนนี้เอาเยี่ย
พ่นให้อยู่นะพ่นให้อยู่นะเคลียร์นะเคลียร์นะมัน
หุ่นซุ่มซ่านใครอะ บาเลียหินก็ได้บาเลียหินก็ได้
ตายปะ
ตายตาย มันมีนั่นวิ่งเข้าไปนะ ชูล่า
มาเหอะมาเหอะมาเหอะรออยู่รอรับแขกอยู่รอบนี้ รอรับแขกอยู่ไม่กล้าเข้าหรอกเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะโดดไปโดดมาหยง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 อยู่
ไอ้ควาย
อ้าวไอ้ควายตาย
จะมาเฮลกู
กี่หน่อยครับกี่หน่อย
กี่นะครับอ๋อ
ขอบคุณครับ
ล่วงไปอีกสอง กัดกูแรงนะอีสัตว์
ระวังชาโดนะชาโดหลังเห็นไหมเห็นไหม เป็นบอมแล้วเป็นบอมแล้ว
ตก
แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
แล้วเป็นล่ำแล้วเป็นล่ำแล้วเป็นล่ำแล้วสวยตาย ผมโดนปลดนกเลย เอาเวล่ำมันปลดนกเลยอะ
โอ้ยไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้หลอดไอ้เลว
ไม่เห็นมารอบนี้ไม่มาล่ะ
ฟูลี่เอา เหี้ยเอากูแล้วเอากูแล้วเอาไม่เอา
แต่มึงก็มุดเด่น
พ่นเขาพ่นมา
เฮ้ยพ่นมาพ่นมาพ่นมา
เคลียร์ไปเคลียร์ข้างล่างเคลียร์ข้างล่างไปเคลียร์ข้างล่างไป
ไอ้ศาสตร์กูจะฆ่าไอ้เบสก่อน
เดี๋ยวไหนมาไหนมาเฟียโอ้
ปลาไหล
เบิร์ดไม่พายุดักไม่มั่งอะเบิร์ด
ตายไหมล่ะ
แล้วคิวเต็มแล้วเราต้องทำไงเราต้องรอเหรอ
ใครอะใครอะครับ
รถได้หน่อยครับรถได้หน่อยยากุซ่า
คนประจำหรือว่าอะไรอะ
ไอ้ยี่สปาย
อ๋อ
สปายไม่มีใครไม่มีใครไม่มีอะไรให้ไม่เข้าคิว
โอเค นึกว่าคนหลักเรา
คนหลักเรามีตะแม็กกระขามอ่ะขึ้นมา
แม็กกลัวเมีย
แต่แม็กอยู่ไหนวะ ไหนวะตัวไหนวะ ไหนวะตัวแม็ก
ใส่แม่งกันหมดเลย
ทำตาวิธีนี่แหละ
เอ้าตาย
โดนพ่นตาย โคตรงงเลย
โอ้ยวอลล็อกว่ะแต่แม็กจับวอลล็อกว่ะ
จุดโอนของ
แม้ชวนเมียเล่นเมียแม่ก็เล่นไม่เหรอ
เขาเลิกแล้ว
เขาเลิกแล้ว เลิกแล้วก็ห้ามพี่ดิ
เลิกเล่นเกม
เลิกกับตาแม็ก
เอ๋พี่แจ็คชงก็สวยเลย
ต้องชงอ่ะ ไม่มีคนตบก็กีบ
เห็นไหม ก็ล่อให้ไปให้ เข้าไปเคลียร์เดี๋ยว ให้มันโดนที่หินเยอะก่อน
ไอ้สปาย
หินแตกแล้วมั้ง
ถอยไปทางหนึ่งถอยทางหนึ่งเปิดหน้าบ้านก่อนเปิดหน้าบ้านหน่อยเปิดหน้าบ้านหน่อย
แข็งอ่ะเอ้า
โด่งชวนตี้ตาแม็กหน่อยโวหน่อย
พี่ว่างเหรอ
ว่างโด่งไม่ได้โวใครเลย อยู่เนี่ยเมดิสันเนี่ย
ปากีนะคะ
ครับครับกำลัง
ขอบคุณค่ะ ฮ่าบีวิง
ทำไมเข้าตี้ไหมยัง
ยัง
เนี่ยโด่งอยู่เนี่ย
ผมละ
เราย่อมันในดง
กดเลขไหน
โคตรแรง
กดสอง
นี่หว่าสัตว์ด้วยคือเดาที่ไหน
ดูดิ
เฮ้ยเฮียกดชาร์จอยู่สัตว์
ลีอยู่หินปะ
ใช่
โอเคลี ลีอยู่หินไปแล้วกู ลีมากี่หน่อย
มาแล้ว
คนโยงเลย
นักมวยมาหลายตัวเลย
นักมวย
ทั้งเด็กวัด
เฮ้ยกูต่อยไม่ได้วะ
นี่
เข้าหน้าบ้าน
เข้าหน้าบ้านเนี่ยไม่มี
ตาย ไอหินมีนินจาชุล่า
หลุดเข้าไปแล้ว
ไอ้ดงไอ้ดงไอ้ดงไม่โอเคไอ้ดง
ดีเฟนเดอร์ขึ้นมาเถอะ
โยงกู
มันมุดมันมุดมุด
ไอเด็ดดีเฟนเดอร์เด็ดไปได้ไหมตามเลย พ่นเคิร์ดให้มันติดเคิร์ดอ่ะพ่นเคิร์ดเลย
เบลลัมตีแล้วพ่นรัว
เอาพ่นเคิร์ดอ่ะ กูเหี่ยวไม่โดนทุกคนเลย มันเดินช้าทุกตัวชาชูล่ามันน่ะ
เออ มึงก็เฮลเวล4กูเลี้ยงเลือดเลยกูโมให้ไปอยู่ไหน
กูไม่เลี้ยงสี่กูต่อยเร็วกว่าเยอะไม่ต้องเฮลอ่ะเสียเวลาเด็กน้อยเฮลกันเอาแข็งนี้เอาแข็งนี้
ไปที่หินกด2-1ไปตามเข้าไปตามเข้าไปตามเข้าไป
เด็กวัดก็เข้าไปทางขวาว่ะ
เด็ดรอก่อนโอ้ยขอใช้ก่อนเน็ตนึ่งดีเลยว่ะเหี้ยนะดีเลยดีเลยดีเลยต่อย เอาคิดไม่ตายสัตว์
มา เดี๋ยวเขาไปหินมาที่เรามาอยู่ที่เรามาอยู่ซ้ายอ้ำแมนซ้ายเลยอ้ำแมนเลยอ้ำแมนเลย
ที่หายมาแก้หน่อยไม่มีบอลเมื่อกี้
เอออ้ำยิงไปอ้ำพายุด้วย
บอก
เอา
โอ้ระเบิด
ตอบไปนี่ว่า
ไอ้บอลนึ
ไหนอะมัน
มันไม่มีที่ให้ลองพี่เค11มันแค่12อ่ะ
คิวอยู่หิน
ฮะ ไปเคลียร์คิวก่อนดิ
เดี๋ยวแล้วไอ้ฟูลี่ไหนอะขวา
ไม่รู้มันไม่มาหรอก
โย
มันตีหินเนี่ย
ไปหินก่อนไม่เคลียร์หินก่อน
มาเคลียร์หินก่อนเคลียร์หินก่อนเคลียร์หินก่อนเร็ว
โอ้ยเบสไอ้สัตว์
วิ่งหนีไป
เคลียร์หินก่อน กูหาไม่เจอเนี่ย
วิ่ง
จับของเดียวไปที่เบสแม่ง
จะติดฟอส แม่งเยอะ
มีบาคีเล่นได้เลย
หินหมดยัง
ไม่มีแล้ววิ่งหนี
ไอ้เหี้ยกูต่อยไม่ตายแล้วตีแพรรี่ตัวไอ้เหี้ยนี่อีกแก
เคเจอมันยังมันมาอย่างน่ะ
ตาย
ไหนฟูลี่มันมาเหรอ
ไม่มาหรอก กูเที่ยวหาอยู่
โดนปั่นปลาเลย
คนมารอกันเพียบเลย
ไม่หรอกันสินดีกว่า
มันไม่มาหรอก
ไม่มา
อีก10 นาที
ไม่มาหรอก
อยู่ว่าไปฟูลี่หน้าเกตหนึ่ง
เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ย
อยู่หน้าเกตหนึ่ง
อยู่เกตหนึ่งหมดเลย
หินขวามันบอกหินขวา
หน้าเกตหนึ่งอยู่หน้าเกตหนึ่งหมดเลยอ้าวยี่ต่อยตายเอง
แล้วมันไม่เห็นมัน
ไม่ตายด้วยแม่
มันล่อพี่เคไปฆ่าหรือเปล่า
ต่อยไม่ตายด้วย
ถ่ายคลิปไปเลย
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ตรงกลางครับตรงกลางเลย
ฟูรี่เหรอ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางอะฟูรี่อะ
มาเลยมาเลยมาเลย
2-1 กับ 2-1 ไป
ไอ้สัตว์จ้วงออกมาเมื่อกี้
มันบอกไม่มาหินไม่มา
ต่อยร้อยยอด
มันไม่มา
ตายเองด้วย
ฟูรี่มันไม่มานี่
ไม่มานี่
เดี๋ยววัดนี่ตรงนี้
มากด2-1มาแล้วมารวมกลางเลย
โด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 นี่ข้างในนี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยซองนั้นอ่ะ โดนใบ
ไหนอะมันไม่เห็นมีใครมาเลย
มาถอนแล้วมันเริ่มหาบ้านแล้ว โอ้ยกูเดียวไม่ได้อ่ะไอเบลเอ้ยศาสตร์
อะไร
นี่มันนินจานี่หว่า
โว้ให้อยู่
ตัวอะไรวะ
ไหนอ่ะเขาเรียกหินขวา
ไม่มีไม่มีมา
ไม่มีไม่
มาเพื่อนมึงอ่ะเบลเพื่อนมึงอ่ะเห็นยัง
ปล่อยไปดิมันก็ไปตีหินเหมือนเดิมมาแหละ
ตีที่หินซ้ายขวาไม่มีสัตว์
ออกไปซ้าย
ไปตีหินตีหินใหญ่นู่น
ตีที่มันอยู่ซ้าย
เป่าอยู่
ใครโอดินให้ผมวะ ไม่เอา
มันปลดมันใบหมดแล้ว
ดิดดูไหนอ่ะโอ้ไม่มีใครดิดเลยเตอร์โลนะ
ปั่นดิ เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วพี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วพี่มาแล้วขวาแล้วมันมาขวาแล้วมันมาขวาแล้ว
อย่าทำเขานะอย่าทำเขาอย่าทำเขานะ
ไม่ทำไม่ทำ
อย่าทำเขานะไปดูนะไปดูนะ
มาแล้ว
ไปดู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 
อาจจะตีกันตรงไหน
อย่าทำเขาอย่าทำฟูลี่นะ
มวยก่อน
ดูมวยก่อน
เนี่ยเขามารอดูมวยเนี่ยไม่มีใคร
มันวิ่งไปแล้ว
เอ้า
อะไรวะ
อะไรวะ
ไหนอ่ะ
ตีวิ่งแล้ว
เนี่ยซ่อมหินไปรีบ้านเสียเวลาพอแล้ว
ไม่ ตั้งห้องแล้วถ่ายวิดีโอหน่อยบอกว่าทุกคนมาตั้งห้องบอกรอชมรอชม ไม่ตีหมา
ชุล่าไปหิน3 ตัว
ปล่อยเลยครับปล่อยครับตีเลยปล่อยครับทิ้งเลยทิ้งเลยครับทิ้งเลยเดี๋ยวค่อยดีละเดี๋ยวค่อยมาเอา
จาไปขวาตัวนึงตรงนั้นแหละเนี่ยเดินออก
เนี่ยเรามา1-1เนี่ยบอกรอดูมวยฟูรี่นี่
1-1
ตั้งห้องเลยตั้ง
2
1-2 1-2
มาเข้ามาละนี่เข้ามาละ
ตั้งห้องเลย
ไปขวาละไปขวาละ
รอพี่รอเวลาดิ
ให้มันมากันเถอะ
ให้มาก่อนพี่รอเวลาดิพี่พอสพี่ค่อยเอาดิ ตั้งห้องถ่ายดูให้เขาดูหน่อย ไม่มาจริงเลย
หน้าบ้านก็นัวกัน
คนเรามาดูนี่หมดแล้วเนี่ย
หาเขาแต่ไม่มา
หาบ้านมันไปหาบ้านไล่มันปั่นเราเฉยเบลปะไล่ ยัดมันนะ
ไป
กลางโน่
กลางโน่เทียหลังเนี่ยไล่ซ่อมเนี่ย
บ้านมันนะ
ไป
เทียหลังเลย
ข้าวเดี๋ยวขอเคลียร์กลับเซ็ตก่อนกลับเซ็ตก่อนกลับเซ็ตก่อนกลับเซ็ตมาเลยกลับเซ็ตมาเลย
7 นาทีมึงไม่ทันหรอกเรื่องว้ามา
ข้าวขอใช้การข้าวมี
อันนี้ค่ะ
ลาเชลบนนะ
ต้องเดินเอาครับบนไม่น่าจะมี
เดี๋ยว
วาบบนไม่เป็นไรครับวาบแต่ลาเชล
อะไรพี่เค
หมายถึงลาเชลวาบด้านบน
อะไรซิปมา
ไปรอพี่เคแล้วคนเยอะมันเขิน เข้าไปยืนรอแล้วเมื่อกี้
ยังไงเทปไปดู
ไอ้ขวาบนขวาบนโน่มีเหลือเกตหนึ่งเหลือต้นหนึ่ง
โอเค
ได้อยู่
ไหนอะ
แล้วก็ข้า
ขวาบนโน่เกตหนึ่งเหลือต้นหนึ่ง
ที่ตบกันอยู่บ้านไหนอะขวาบนวะไอ้ซ้ายบน
ซ้ายบนซ้ายบนไม่ได้ไม่มีวาร์ปแล้วไม่มีวาร์ปแล้ว
อ้าว
ก็ไม่ได้แล้วพี่เคไปหนึ่งหนึ่งหรือยังไงนี่
ซ้ายบนโน่ค่ะ
อ้าวพี่เคอยู่ที่กิฟเลย
ไม่ต้องเลยแบ่งคนกันเลย
ห้ามพ่นคุย
ห้ามพ่นปล่อยพ่อมึงเล่นอ่ะ
สู้ยังไง
ปล่อยพ่อมึงมาเล่นเถอะไอ้สัตว์
รุนพ่นห้ามพ่น
save ข้อความ
ควายท้า
ข้อความไว้ดิ
ควาย
save ไว้ save ไว้
ห้ามพูดเล่นสู้ยังไง
save ไว้ save
ท้าหนึ่งหนึ่งกับตูนแต่ห้ามรุนพ่น
ควาย
อันนี้ขวาล่างโน่นะคะ
ตีหินแล้วข้างบนอ่ะขวาบนโน่ซ้ายบนโน่อ่ะ
ฮะ
ซ้ายบนโน่
ซ้ายบนโน่มันตีหิน
ปล่อยมันปล่อยมันก่อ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 น
โซนบนอยู่หน้าโซนบนตอนเนี้ยขวาบนมีคนดูยังไม่มีก็
ไม่ต้องไปอะไรกับมันหรอก
ฟังข้าววาร์ปซ้ายบนโน่นหน่อย
ซ้ายบนซ้ายกลางซ้ายล่างให้หมดทุกหลังเนี่ย
จ้าจ้า
โน่ขวาล่างโน่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โนบ้านเราหมดยัง
เดี๋ยวไป save แป๊บค่ะ
เนี่ยเอาซ้ายกลางแตกเหรอ
ฟังไปเอาซ้ายกลางก่อนไปเอาซ้ายกลางก่อนนะ
มีอยู่ซ้ายกลางโล่งงั้นซ้ายบนเลยต้องมาอีกว่ะ
ใครหลังไหน
ไอเสขวาบนนาเชลไอสัตว์
มาตาแม็กมาตาแม็กบนนู่น
อามก็ไปเลย
ดีวิ่งมาเจอเลย
แล้วมันวิ่งตามกี่โย
ฮัลโหลฮัลโหล
กลางครับหลังกลางบ้านเราอ่ะ
วับไหนวับไหนวับไหน
วับชุด้าวับชุด้าวับชุด้าเดินลงวับชุด้าเดินลง
หมดเวลา
วัดไหมวัดไหม
เวลาวัดแล้วนะ
วัด
วัดสิครับ
วัด
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
อาจจะขึ้นก็ได้วัด
อ้าว
ไม่มี
อ้าว
คือทั้งไม่ใช่ทั้งเซิร์ฟที่เขาวอลไปกิววันที่วัดแต่กิวเดียวเดซินี่ได้กูมาได้เด็กวัดได้